สวัสดีนะครับเพื่อนๆเกมเมอร์ที่น่ารักของผมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PPZShin Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Wuthering Waves นะครับ วันนี้ผมจะมาลองเปรียบเทียบการจัดทีมของ Jinhsi เจ้าเมืองกับจีหยาดแล้วก็เจียงซินนะครับ กับอีกทีมหนึ่งนะครับก็คือ Jinhsi เหมือนกันนะครับ เจ้าเมืองกับยินหลิงนะครับ แล้วก็เวอรีน่านะครับ มาดูกันนะครับว่าทีมไหนจะเหมาะนะครับ และเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าผมเล่นสองทีมนี้ผมชอบทีมไหนมากกว่ากันนะครับ ไปเราไปชมกันดีกว่าทีมแรกครับผมไป อันนี้ก็คือทีมแรกของผมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูนะครับว่า combo ทีมนี้จะมันขนาดไหนนะครับ ไปดูกัน เปลี่ยนมาก่อนเลยนะครับ เจียงซินนะครับ แล้วก็พยายามทำโล่ให้ได้นะครับ จะได้มีโล่แล้วก็มี buff พลังด้วยนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ไปลำไทเก๊กกันก่อนเลย ตามมาด้วยนี่ครับ
Our lights shine through.
เจ้าเมือง อื้อหือ
Take form.
เนื่องจากว่าผมเพิ่งได้เจ้าเมืองมาผมก็เลยยังไม่ได้อัพเลเวลอัพอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าเมืองก็ยังตีไม่แรงรวมถึงจีหยานด้วยนะครับ ยังไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่า ไอ ดี นี้ตอนแรกผมกำลังดูอยู่ว่าจะเป็น ไอ ดี หลักหรือเปล่านะครับ โอ้โห แต่รู้สึกมันมาก เล่นเล่น Jinhsi เจ้าเมืองนี้มันจริงๆนะครับ เล่นคู่กับจีหยานนี่มันมากเลยนะครับ เพื่อนๆจ๋า โดยเฉพาะจีหยางเนี่ยนะครับ ผมชอบอยู่แล้วนะ เป็นการ combo ที่สุดจริงสำหรับ ทีมนี้นะครับ
Banish all vice.
อืมดูดิ สุดจริงนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องมีเวอรีน่าก็ได้นะครับ
I can't believe this.
ถ้าเกิดเรามี ทั้งสองตัวแล้วก็มีเจียงซินตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งนางเองก็สามารถเพิ่มโล่แล้วก็
Embrace the change.
ทำการฮิวได้ด้วยนะ ครบเครื่องครบเครื่อง เพื่อนๆกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเกิดเป็นการจัดทีมแบบนี้จะไหวไหมนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าไหวไหมนะ ผมว่าโอเคนะสำหรับผมผมถือว่าผมชอบมากเลย เพราะว่าเจียงซินเนี่ยนะครับ เอ่อเขาช่วยทีมได้ดีแล้วก็น่าจะเป็นตัว ดี พี เอส ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วน Jinhsi นะครับ เจ้าเมืองกับจีหยานี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ถ้าอัพดีๆแรงนะครับผม อืมอลังการจริงเลยโดยเฉพาะเจ้าเมืองนะครับ ผมชอบมาก
Evils be gone.
ส่วนตัวเป็นคนอวยมังกรอยู่แล้วนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเล่น ไอ ดี นี้นะครับ โดยที่มีสองมังกรอยู่ใน ไอ ดี เดียวกัน รู้สึกมันฟินยังไงไม่รู้นะครับเพื่อนๆ
Together we fight.
โอ้ฟินจริงครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องมีเวอรีน่าก็ได้นะ
Take form.
ถ้าเราจัดแบบนี้นะครับ เพราะมีน้องเคยถามผมว่าพี่จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมีเวอรีน่าได้ไหม ถ้าเรามีลมสองแล้วก็มีแสงหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็เลยลองมาเล่นให้ดู
Unstoppable.
นะครับ
Tell truth from facade.
Take form.
คอมโบนี่มันจริงนะครับ มา ไม่น่าจะต้องใช้ละ ใช้นี่เลยครับ เจ้าเมืองปิดจ็อบ ปิดจ็อบ ปิดจ็อบ โอ้โห สุดจริง มันครับเพื่อนๆครับ ทีมนี้ เรียบร้อยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับทีมแรก เดี๋ยวเราไปดูทีมที่สองกันนะครับผม มา เรามาดูทีมที่สองกันบ้างดีกว่านะครับ ที่มีเจ้าเมืองแล้วก็ยินหลิงแล้วก็เวอรีน่านะครับ ไป เราไปดูคอมโบทีมนี้กันครับเพื่อนๆ จะมาดูกันนะครับว่าคอมโบทีม นี้จะมันกว่าทีมแรกหรือเปล่านะครับ
My field of expertise.
ผมจะเปิดโดยการใช้ยินหลิงก่อนเลยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมแล้วผมชอบแบบนี้มากเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ พอเราใช้ยินหลิงใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะมีทั้งสายฟ้าแล้วก็แสง โอ้โห บอกเลยนะครับว่าทีมนี้คอมโบนี่สุดจริงครับ นะ
Tear them to pieces.
หลายคนก็บอกว่ายินหลิงน่าดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ถ้าคู่กับเจ้าเมืองนะครับ
My field of expertise.
ซึ่งผมเองก็มีความรู้สึกแบบนั้นนะ แต่รู้สึกว่าจบไวเกินไปนะครับ ถ้าเกิดเอามาคู่กัน อันนี้คือผมก็ยังไม่ได้อัพนะ เพราะว่าเอาตรงๆนะครับ ไอ ดี เนี้ยผมก็เพิ่งได้
Strike as one.
เอ่อ เจ้าเมืองมาครับผมนะ
Onwards.
เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเล่น ไอ ดี ไหน แต่คิดว่าตอนนี้นะครับ น่าจะตัดสินใจได้แล้วนะครับว่า
Onwards.
ผมจะเล่น ไอ ดี ไหนดี
Our lights shine through.
No mercy. Time to wrap it up.
ส่วนตัวแล้วผมมีความรู้สึกว่า โอ้โห คอมโบสองทีมนี้นะ มันทั้งคู่แต่ มันกันคนละแบบนะครับ
My field of expertise.
ทีมแรกเนี่ยจะมีความยืดเยื้อนิดนึง แต่ทีมที่สองเนี่ยนะครับ ที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ยเหมือนถ้าอัพดีๆเนี่ยจบไวมากกว่าทีมแรกอีกนะ เห็นไหมครับ ซึ่งเป็นการโจมตี ผมมองว่าเป็นการโจมตีระยะไกลทั้งคู่เห็นไหมครับ จบไวมาก ปิดจ็อบเร็วเหลือเกิน เอาละครับ เพื่อนๆก็จบกันไปแล้วนะครับ ในการแสดงคอมโบการจัดทีมของสองทีมนะครับ โดยมีเจ้าเมืองเป็นตัวหลักนะครับ ทีมแรกผมมีความรู้สึกว่าเล่นมันนะครับ แต่ใช้เวลานานกว่าทีมที่สอง ส่วนทีมที่สองเนี่ยนะครับ คอมโบอลังการตาการตามากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะสายฟ้ากับแสงนะครับ โอ้โห สุดจริงแล้วก็จบไวจริงนะครับ เพื่อนๆก็คงเห็นแล้วนะครับว่าใช้เวลาต่างกันเยอะมากนะครับ แทบจะไม่ต้องใช้เวอรีนาเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆได้ชมคลิปนี้แล้วก็ฝากสนับสนุนช่องของผมด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ และเดี๋ยวผมก็จะทำการไลฟ์ Wuthering Waves ในช่องของผมด้วยทุกวันนะครับ ยังไงก็มาพูดคุยคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาเล่นเกม Wuthering Waves ด้วยกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม